สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2566 ค่ะมื้อนี้นะคะเป็นหมูกระพาท่านผู้ชมแล้วค่ะ มาบ้านเจลอตเตอรี่คือเก่าเนาะค่ะผู้ชมมื้อนี้ทางนครพนมเพิ่นจะย้ำมาให้ตัวไหนนะคะผู้ชม ตอนนี้เจลอตเตอรี่เพิ่นก็เพึ่งมาจากขายลอตเตอรี่นะคะผู้ชม มาเบิ่งนำกันเนาะคะว่าเพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีค่ะ
เพึ่งมาบ่จ้ะแม่
หัวแต่เข้าบ้าน
ลอตเตอรี่ก็เหลือเยอะเนาะ
เหลือเยอะอยู่นะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ไม่เป็นไร มีเวลาอีกอยู่ประมาณครึ่งวันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชม
เจลอตเตอรี่มีเวลาอยู่อีกประมาณครึ่งวัน
แต่ว่าติดศูนย์บ่มีแล้วเนาะค่ะขายดี
บ่มีขายดีแฮง
เข้าบุรี
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม
บุรีให้พระหัตถ์หน่อย
กดฝา
เอา
กำลังจังจะออกฝาพึ่งมาท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่ประหัส
สวัสดีโอ้โทรศัพท์ใหม่แล้วนี่
ฟันตัวไหนมาเนี่ยฟันตัวไหนให้
ค่ะ
FC ด้วย
402 ล่าง
สี่
95
โอ้
มา 95 59 กับบท
อ๋ อ
สี่
ได้ด้วย
อ่า
ค่ะ
พระหัตถ์เรามาทีเดียว
402 กับหา
402
กับหาเก้าพ่อ
คือว่าศูนย์บ่มีคือจะมา402
ฝันนี่เมื่อคืนนี่แม่ฝัน
ฟันขึ้นบ่
ฟันมาจังไดพี่ประหัส
โอ
ฝันมัน้จะเอาเรียกออก 402
โอ
โอ้เอาคือ
้ค่ะ
กระตรงกับบ่าวเถาอยู่เด้
ค่ะ
เรียกออก 402
ฝันมาคืออาย่ำนะฝันมาผู้ยิ่งเอาเงินมาให้เศร้า
งาน เรียกออก
อืมค่ะ
20 420ของบ่าว
402
ค่ะ
เถาเอาประหัด 402ก็หาเก้าเก้า
เอา
402
หางามอยู่ท่านผู้ชม
ตรงกันกับของบ่าวเฒ่าเอาสิบ่ได้เฮทั้งสองบ่เนาะบาทเนี่ยเนาะ
ออกมาลดตัวนี้
ค่ะ
402
อ่าประหัดเอามาหยิบลอตเตอรี่นะบ่เนี่ย
พี่ประหัส 402 บ่าวเฒ่าก็ 402 พี่ประหัสบ่เอาลอตเตอรี่นะว่าพี่
เนาะ
บ่มีแล้ว02กับ 59
บ่มีบ่มีเพิ่นพระหัตถ์
อืม
เอาเจเอาเจเอาตัวนี้ไม่ผมแน่เนี่ย
เอาแล้ว อีไหน
ซอยเจเพิ่นท่านผู้ชม
ตัวใดจ้า
นะครับ ซอยเจเพิ่นนำ
ก็ไปหาขายมันก็เดียวหลายแท้
ไป <laughs> ไป
ประหัดกับเหมา
ประหัด
บ่
เจ๊
พี่ประหัสมาซอยแน่นี่
เอา เอาสวัสดีเจลอตเตอรี่ก่อนจะให้เจลอตเตอรี่เพิ่นย้ำให้จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จักบาท
ค่ะ
เอา เดี๋ยวเบิ่ง
เอา
เบิ่งอันนี้ไปนำ
ใส่เฮ็ดหยังแมสน่ะนะ
ไปมื้อนี้มาตั้งแต่งานศพคนหลาย
โอ้
เอาคือจะใส่แม่เทศหยัง
ใส่เหรอเนาะ
แม่นอยู่
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
เห็น
ย่านติดโล
อายเด้อ
โอ้เอากับยูนี่ก็ถอดก่อนตัว
เฮ
FC มันก่อนเออ
บ่อยู่ผุ่นคนหลาย
แม่นอยู่
เอออยู่นี่เฮาก็
ก็ต้องใส่
ญี่ปุ่นจังใส่
บ้านเด้ป่ะนี่
โอ้ยใส่ มัน
ผู้ฟัง
อืม
น้องแค่
มันเที่ยว
ผู้เฒ่าเพิ่นเสีย
เอา
109 บาท
ตัวใดค่ะ
เอานี่
เดี๋ยวผมงับเหรียญให้
86มีไหม
ไม่มี
86ไม่มีเพราะว่าติดศูนย์มันมีอยู่แล้วด้วยพี่น้องติดศูนย์นี่บ่ต้อง
แมน
เห็น
ถามถึง
ก็เหลือ 96
บอกว่าแค่
แค่
กำแพงนะ
กระปุกเงินแค่ผมเองแหละ
เอานี่ เจลอตเตอรี่หยิบอันนี้มา
บ้า ว่าจะแค่ของกำแพงมา
ของผม
นี่ครับ
อันไหนคะ
46มาหยิบมา
เนาะบ่าวเฒ่ามักเลขตัวเก่า
อ๋อใบ ไม่มีคนเอาอยู่แต่ทีนี้เงินเขาไม่พอเขาเอาไปแล้วก็เหลือแค่
46
สี่ เจ็ด
46เบิ้ล
วันนั้นแหละ
6 6หามีบออยู่นี่65
วันนั้นแหละ
56
10ก่อน
มีคนซื้อไปเมื่อกี้ค่ะ
65 56
เหลือแต่ 66 44เบิ้ล
นี่ 300ได้นี่น่ะ
แล้วก็เอา85อีก2ใบเนี่ยเจเนี่ยเอาท่านผู้ชม
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
85นี่ก็ตรงกับไอ้ของทางปทุมเพิ่นมาอยู่มันเอา85 58มี58นั่นบ่
อืม
โอ้เหลือหลาย
อันนี้ 85
ลอตเตอรี่ขึ้นเหลือหลายเอา
ค่ะบ่เป็นหยัง <laughs> ค่ะขอบคุณ
อันนี้จากนครพนมเพิ่นไม่ให้ย้ำ
จ้า
นี่ครับ โอ้68บ่มี67
68เบิด
20นี่บ่มีเห็นบ่จากนครพนมเพิ่นก็มี 20 พร้อมเด้
ขายดีแห้งค่ะนี่
24นี่ก็ติดอยู่ในพระหาดฝันเลยเด้เนี่ย
อืม
24 นี่
20 กับแมน
402
เจลอตเตอรี่เจลอตเตอรี่ซื้อแต่แมน
20กับแมน
เจลอตเตอรี่ก็มัก24นี่
อืม
24 22เจลอตเตอรี่กับ12ส่วนตัวส่วนตัว
เขาเจ้าย้ำตัวใดมาจากนครพนม
พระเจ้ากระจำศูนย์คือเก่า
ศูนย์คือเก่า
ศูนย์คือเก่า
บ่มีแหละพี่น้องอยู่แผง
บ่มีค่ะเจลอตเตอรี่ไปเบิ่งเพื่อนๆของเพื่อนๆก็ขายดี
วางไว้ก่อน
อ่า
หมด
นับก่อน
ค่ะ
อ่า
ของเพื่อนๆเพื่อนยังบอกว่าถ้าติดศูนย์แล้วเอามาให้หมดเลยเพื่อนว่า
อ่า
ค่ะ
ติดศูนย์เอามาให้หมดเลย
เออเขาเจ้าสิรูดศูนย์ก็มีค่ะ
อู้แต่ว่าเลข
เอาพหัสคือรับแต่เหรียญ
02
โอ้
คือ
20นี่บ่ดังเด้
ปาดเพิ่น
อืม
ได้เงินแสนดูมื้อเช้านี่
ทุบออมสินทุบออมสิน
เอาบ่พหัสโอ
โอ้ยแต่แบ่งพัน
จะข้อบ
สิได้ไปแลก
เออ
เถาอยู่ออกบุญจ้อยนี่
โอ้ย
หมอลำ
บ้าวเฒ่าไอ้นี่แล้วเฮ็ดลงท่านเลยแม่ลูกน้อง
ลงท่าน
บกเกียวบกเกียวลงท่าน
เฮ็ดลงท่านแล้ว ออกรถเสียบุญใหญ่ดอก
โอ้
อืม
เออ จัดไปเต็มๆเลย
เอาค่ะท่านผู้ชม
เอาบอเถาอยู่กับแม่หมูนี่แหละ
เพราะว่าลูกพี่จะเฮ็ดต้นเงินไปนำนะลูกน้องเฮ็ดลงท่าน
ที่กันนั่นนี่ก็เดี๋ยวต้องเห็นกันต้นเงินน่ะ
เพราะว่าไอ้ลงท่านก็จะ
ศูนย์
เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดหลายอยู่ดิบ่เฮ็ดหน่อยเพราะว่าคนมันละ
คนจะมาหลาย
คนจะมาหลาย
คนมาหลาย
ค่ะ
กับเจลอตเตอรี่นี่แหละครับ
มือนั่นเนาะ ถ้ากันนั้นเว้ากันแล้ว
ทีมงาน
พาร์ท ท่านผู้ชม
ทีม
ขอน้ำมา
มา
งานทีมใหญ่
ขอน้ำมาเถาเด้องวดนี้
มาพอแล้วนี่เสียคนไม่ยากหรอก
มันจะเหรียญนี่มันจะเหรียญให้บ่นี่
อืม บ่าวเฒ่าอันเพิ่นเป็นเจ้าภาพลงทาน
บ่ได้นั่นน่ะ
แบ่งพันท่านผู้ชมเงินเพิ่น
ให้ ค่ะ
สี่
มื้อเช้านี่แสนแตกมีแต่แบ่งพันบาหัดนะ
อืม
เพิ่นทุบข้างเพิ่นท่านผู้ชมโอ้
แสนแตกทุบออมสิน
ทุบออมสิน
เก้า
อันพี่พหัสจะทุบออมสินไปจ้างหมอลำบ่
จ้างหมอลำหมอลำเพิ่นว่าหมอลำ
เก็บไว้ในคำแพง
โอ้ว่าจะไปจ้างหมอลำโอ้
เพิ่นเว้าบ่สุด
เอา
ค่ะ
ท่านผู้ชม นี่ครับนะครับเดี๋ยว FC เพิ่นถามมื้อนี้แล้วเพิ่นเน้นศูนย์ม่านมาเจ้
ค่ะ ค่ะเน้นศูนย์เลยเพิ่นว่าแต่ว่าจักสิศูนย์หยังถ้าผู้มักรูดก็รูดคือเจเว้านั่นล่ะ
เน้นที่ศูนย์กับ ร่องหกกันมองเพิ่น
รองหก ตัวรองท็อปก็คือนี้
ท่านผู้ชม ผมว่าอย่างมันมาตกกันก็คือ
20
20 22 44 ศูนย์ถาบ่มักตามนี่เพิ่นว่า
แมน
กลับไปหาตัวจับใส่เอา
อันนี้กันเด้นี่70
เต็มแล้วบ้านเฮาเต็มแล้วแต่เพิ่นเน้นแค่05
กันเต็ม
06เด้อพี่น้องเด้อติดศูนย์พี่น้องก็จะฮู้อยู่ว่าเลขมันดังมากนะครับเลขเขาเจ้ามันดังมากตาพี่ละผมว่ามา02
แมน
22 44ไปไอ้ 24ไปจังซี่
ค่ะ เน้นศูนย์รองหกตัวนี้รองท็อป
บ้าวเฒ่าก็มักติด6อยู่นี่ผมมักตัวเก่านี่
ค่ะคนก็ซื้อหลายอยู่
46แต่ว่าอยากได้6หานำแต่ว่าบ่มี
หกหาเจลอตเตอรี่เมื่อมื้อเช้านี่มันมีเพื่อนๆ
20ก็อยากได้อยู่20บ่มี
บ่ออกบ้านบ่พะหัส
20บ่มี
ไม่ออกทำไม
เพิ่นรับเงินแสนแต่เช้าแล้วประหัด
อยู่บ้านแล้ว
ป้า
เอาท่านผู้ชมเพิ่นเน้นศูนย์ล่อง
เอาไปหาขายเนี่ยบ่เบิดที่นั่น
บ่ใครพะหัสนี่ล่ะซอยซื้อเนี่ย
โอ้ยบ่เอาเรื่องบ่ถึงเทียครับนี่
นะฮะ อุดหนุนแน่
เออ
บ่
โอ
มันก็เว้าสั่นว่าพะหัส
้ย
เออ
เบิ่งได้เห็นแตะดากไวๆไปพี่น้อง
เออ
นี่จะบอ
เนี่ย
เว้าหยอกพะหัสเด้พะหัสนี้โลด
นี่ครับ มาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมเด้อบุญวันที่10นี่หมอลำซิ่งเนี่ย
พี่พหัสเป็นเจ้าภาพหมอลำ
นะครับเพิ่นเนี่ยจ้างหมอลำแล้วมากินลงท่านเบาเท่าท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
แม่หมู
ลงท่าน
แม่หมู5,000มาสอ5,000พอดี
โอ้แม่หมูเป็นอันนั้นแล้วไปเฮ็ดอันนั้นแล้ว
เออ เดี๋ยวจะเป็นแผนกเต้นหนาห้านให้
<laughs> ไปเฮ็ดโรงทานแล้วนี่เจ้าภาพ
เออ
ยังค่ะลูก
ใหญ่บ่าวเฒ่านะคะเพิ่นจะเฮ็ดโรงทาน
เห็ดลงท่านนะพี่น้องเด้อ
ค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพ
นะครับ บุญกฐินวัด
ค่ะ
วัดป่า
ป่าพุทธรักษาท่านผู้ชม
จ้า
วันที่เท่าไหร่
บุญวันที่10 แต่ว่ามือวันที่11จะเป็นมือ
ค่ะ มื้อโฮม
มื้อโฮม
บ่แม่นมื้อโฮมเขาเอิ้นมื้อหยังล่ะ
มื้อ ถวายกฐิน12บ่แม่นบ่
เออแต่ว่าถวายวันที่ 12
ถวาย บ่าวเฒ่าจะเฮ็ดมือ
กิน
ทางวัดเพิ่นก็เลยขอให้บ่าวเฒ่านี่
วันที่ 10 11 นี่อั่นไปทำบุญ
เฮ็ดวันที่ 12
แม่นทางวัดเพิ่น
วันที่ 12เพราะว่า
ค่ะ
เลยว่า
แขกมาหลาย
เอาเป็นมือถวายเด้อว่าซั่นจังเฮ็ดลงทานเพราะว่า
มื้อถวายเพราะว่า
ค่ะ
แขก
ญาติเพิ่นสิมาหลายญาติโยมเพิ่นจะมาหลาย
จากมาทางกรุงเทพมาหลายเพิ่นว่าให้เฮ็ดลงทานวันที่12ท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ใดอยากจะ ร่วมนะครับเนาะทำบุญบ้านเฒ่าจะเฮ็ดต้นเงินนำ
ค่ะ ค่ะ
ครับเจ้เนี่ยนะครับร่วมกันกับแม่หมูเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะร่วมกันนี่ล่ะ
ค่ะ
ร่วมกัน add ไลน์มาครับ0632489695
ค่ะ
นะครับ add ไลน์มาผู้ใดอยากร่วมบุญนะครับเฮ็ดลงทานนะครับ พระหัตถ์เพิ่นก็จะ จ้างหมอลำซิ่งท่านผู้ชม
ไปแล้วบ่
<laughs> ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาหมอลำซิ่งหยังคือไปไวแท้
อืม
เอานี่ครับ ย้ำเนาะเจลอตเตอรี่เพิ่นย้ำติดศูนย์ตัวร่องคือหก
จ้าหกคือเก่าตัวรองหก
เพิ่นคือเห็นเพิ่นว่าระวังเบิ่น
เพิ่นว่าระวังเบิ้ลตัวนี้ล่ะบักสองนี่
ระวังเบิ่นมักสองระวังเบิ่นสองสองนี่บ่
ค่ะระวังเบิ้ลหรือว่าเบิ้ลตัวอื่น
ระวังเบิ่น
ก็บ่แน่เด้เนาะเห็น
เอาทำ
อืม
บ่
มีเจ็ดเก้าบ่
จังซี้ 79เจลอตเตอรี่หมดแล้วค่ะมีแต่96
ค่ะ
ท่านผู้ชม
มีแต่69 79หมด ติดเก้าเจลอตเตอรี่จะเหลือ96
เอา27มาในใบหนึ่งเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
โอ้เพิ่นเหลือผู้เดียวนี่บ่
27ไอ้ปูไอ้นี่ย้ำคักปู38
จ้ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
27 72
ค่ะ แล้วเจ๊ก็จะเดินสายไปอีกต่ออีก
เอานี่มาเจ เอ้นี่6 64เอา4 46 64นำเออแค่นี้ละ เอานี่คือลองตัวเก่า เป็นว่า64
เอาแม่หมูเจ้า862นั่น
เอองาม
ของปู่อั่น
โอ้
ของปู่578เพิ่นฝัน
อืม
โอ้แม่
ว่า
อืม
หมู
เลขออก62 เพิ่นว่า
เลขออก 62เออ
เอาบ่
จ้ะแม่น
เอา
บ่
อุ้ยเลข62กับเออแม่หมูคือ
นี่เลข 26ตัวกลับมันก็เข้ากับเลขเจลอตเตอรี่เด้บักสองนี่
อืม
862
62
แต่
เออ
ก็หวย
ปู่เพิ่นย้ำเลยว่า
ช่างเพิ่นก็62 เด้
ข้างล่าง
อืม
ข้างล่าง62เลขออกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นย้ำให้คักเลยเด้
โอ้เจ๊ เอา72ไว้ผมเนี่ย2ใบ
ค่ะ
ใส่ 72เจ
เนี่ย
เอา
คือบ่โอ้เจเห็นแล้ว
เหมาเจ๊ลอตเตอรี่เลยอู้บ่าวเฒ่าเหมา
อืม เอา
เหมา
แล้ว
เอา 72
เดี๋ยวเหรียญนั่นเจก็สิไปเดินสาย
ค่ะ
นี่ครับ72นี่ปู38เพิ่นย้ำให้ครับนะครับเนาะ
ค่ะ
เอา เดี๋ยวท่านผู้ชมอันนี้บ่าวเฒ่าเหมาลอตเตอรี่ตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มาย้ำใหม่ จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อนี่ของแม่หมูอันนี้ของบ่าวเฒ่า2 4 6 8 9ใบน้ำเจเพิ่นแต่ให้เจเพิ่นจะได้เป้าไปขายต่อให้มันหมด
เด่น อันนี้ของ จ้า ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่ครับจากนครพนมท่านผู้ชมย้ำมาแล้วติดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ตามมาระวังเบิ้ล
แม่น
22นะครับ6อาจจะมาเพิ่นกระบายอยู่ได้6 4 4 4บ่เนี่ยได้ท่านผู้ชมนี่ครับจากนครพนม
จ้า
เอาขอบคุณเจลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับจะฝากลงให้ FC นะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เด่นศูนย์รองหกแล้วก็ตัว
มื้อนี้ เฮงๆนะครับ ถ้า FC อยากจะร่วมนะครับเนาะ เป็นเจ้าภาพลงทานนะครับพร้อมกับบ่าวเฒ่าแม่หมูเจลอตเตอรี่นะครับผมนะครับ
ค่ะ
add ไลน์มา
ค่ะ
0632489695 วัดป่าพุทธรักษาวัดป่าอยู่บ้านนี่แหละครับผม
จ้า
ค่ะ
บ่าวเฒ่าจะเฮ็ดต้นเงินไปถวายปู่เพิ่นนำนะครับผมเอาสวัสดีครับเฮงๆรวยๆ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆสู้ๆสู้
ขอบคุณค่ะเจ๊ลอตตี้ค่ะ บอกถึง
เอาแม่หมูเอา
อ่ะ
ๆเอ้ยหมูเจ้า
ไปมัดเลย 62 นี่
สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คือว่ากลับหมู